ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามแบรนด์ FLI คว้ารางวัลระดับเอเชียกับ World Class Awards 2022 ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามแบรนด์ FLI ที่มีสินค้ายอดนิยมมากมายไม่ว่าจะเป็นสบู่สมุนไพรทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกาย Bright Soap ค่ะที่ช่วยลดติ่งเนื้อขจัดฝ้ากระจุดด่างดำครีมกันแดด Summer Sunscreen ช่วยปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดได้ถึง 50 เท่า แต่บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะและเซรั่มบำรุงผิวกับ Super Serum Melaclear ที่ล่าสุดนั้นถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลใหญ่ระดับเอเชีย การันตีคุณภาพและมาตรฐานแบรนด์ กับรางวัล World Class Award 2022 โดยมีผู้ใช้ตัวจริงอย่างนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มนต์สิทธิ์คำสร้อยเข้าร่วมแสดงความยินดีกับผู้บริหาร คุณไตรณัฐปกรณ์ธีรทิพย์และทีมงานของแบรนด์ FLI ภายในงานนี้ด้วย
ก็ภูมิใจนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทำออกมาโดยเฉพาะสบู่ FLI เนี่ย6ปีแล้วครับนะครับ ก็คือผู้ใช้ประทับใจครับ แล้วก็วันนี้มารับรางวัลเพิ่มของตัวเซรั่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ครับผมตัวสบู่อันนี้นะครับก็เป็นสบู่สมุนไพรนะครับ ก็ขายมา 6 ปีแล้วนะครับ มีเรียกว่ามีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริงนะครับ อย่างพี่มนต์สิทธิ์วันนี้ที่
อันนี้
นะครับ
ใช่ใช่
ก็คือเห็นผลจริงๆ
เห็นผลจริงๆคือสบู่ใช้แล้วในคอหลุดออกหมดเลยนี่เรื่องจริงนะครับแต่ก่อนมีปัญหามันเป็นติ่งเยอะ
นะครับ
พอใช้สบู่ สบู่นี่จะทำให้ผมไม่มีเลยตอนนี้นะครับ
เป็นนาโนนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่เราเพิ่งผลิตออกมานะครับ3 เดือนที่ผ่านมามียอดผู้ซื้อซ้ำนะครับ แล้วก็อาจจะมาจากฐานลูกค้าที่ใช้สบู่อยู่แล้วนะครับ ก็คือเราก็ต้องให้ลูกค้าเนี่ยมีความประทับใจมากขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องผิวหน้านะครับ เรื่องของ ความใช้แล้วเนี่ยหน้าเด็กนะครับ อย่างพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยนะครับใช้ประจำเลย
อายุดูหน้าที่จะ60 ปีแล้วเนี่ย59 แล้วนะครับพอใช้เซรั่มซุปเปอร์เซรั่มตัวนี้รู้สึกว่าหน้าเด้งออกมาเลยอันนี้นี่พี่นะ
ของเรามีความปลอดภัยนะครับนะครับ แล้วก็มีความทันสมัยด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยครับ ปัจจุบันนะครับ จริงๆแล้วเรามีขายที่ประเทศลาวนะครับ คนลาวรู้จักเลยนะครับ ประมาณ 3 ปีละ นะครับ3 ปีแล้วก็มีกัมพูชาด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็คือช่วงก่อนโควิดเนี่ยมีไปจีนด้วยนะครับแล้วก็เคยไปเวียดนามด้วยครับ ครับก็ทั้งสบู่และเซรั่มนะครับ สบู่เนี่ยขายดีอยู่แล้วนะครับ ขายมา6 ปี ส่วนเซรั่มเนี่ยก็ลูกค้าที่เป็นฐานของสบู่นะครับ ซึ่งมีความประทับใจแล้วก็พอใจในผลิตภัณฑ์นะครับ รวมถึงผลลัพธ์เนี่ยนะครับ ทุกคนพอเห็นผลิตภัณฑ์ออกใหม่ปุ๊บก็รู้สึกว่า อยากใช้นะครับแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยซื้อใช้แล้วก็ซื้อซ้ำนะครับแต่ของเราเนี่ยมีส่วนประกอบที่เด่นเลยก็คือมีสมุนไพรก็คือตัวธนาคานะครับช่วยปรับสภาพหน้าให้มีเรียกว่ากระจ่างใสมากขึ้นนะครับแล้วก็มีผิวบางเบานะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่นะครับสมุนไพร FLI นะครับครีมกันแดดหรือแม้กระทั่งน้องใหม่นะครับเซรั่มเนี่ยนะครับเราต้องบอกว่ามีความถูกต้องนะครับผ่านกระบวนการผ่านอย.นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจำหน่ายมา 6 ปีแล้วนะครับอันนี้มั่นใจสบายใจได้นะครับสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก Google เลยนะครับหรือ Facebook นะครับส่วนช่องทางนะครับในการที่สนใจซื้อหรือเป็นตัวแทนก็ใน Facebook มีรายชื่อแล้วก็เบอร์โทรของตัวแทนเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับก็อันนี้นะครับต้องฝากไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ